สวัสดีค่ะยายปลาคนโข Channel จ้า วันนี้ยายปลาได้อะไรมาเห็นมั้ยคะ ทายเอ่ยอะไรกันเอ่ยนะคะรู้ไหมคะเนี่ยนะคะบัวหิมะจ้า หัวบัวหิมะเนาะยายปลาซื้อมานะคะ2หัวเนาะ2หัวนะคะ35บาทจ้ะ3กิโลร้อยเอ๊ะใช่ป่ะ นะคะ3กิโลร้อยใช่แล้วค่ะเนาะนะคะแต่ยายปลาซื้อมา1กิโลเนาะนะคะก็เพิ่งลองกินครั้งแรกเนาะนะคะยายปาก็เพิ่งเคยเห็นเลยจ้ะเขาบอกกินดิบได้ยายกินดิบอร่อยเหมือนมันแก้วเนาะยายปาก็จะจัดซะเลยนะคะนี่ยายปาปอกนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นบัวหิมะยายปาก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะจ๊ะ ยายปาไม่รู้นะคะลูกสาวบอกแล้วจ้ะเนี่ยแม่บัวหิมะกินอร่อยนะกินดิบเหมือนหัวมันแก้วเลยเนาะนะยายปากระสาทยายยายปายังไม่เคยกินเนาะ วันเนี้ยจะกินครั้งแรกด้วยนะคะมาใครที่ยังไม่เคยกินมากินด้วยกันนะยายปาเคยเห็นแต่พี่นางแมวเนาะนางแมว Channel นะเนาะกินนะเห็นพี่นางแมวออกคลิปนะยายปาก็ไม่รู้หรอกจ้ะ ยายปาก็เพิ่งครั้งแรกเนาะ นี่ เรื่องปอกนี่บอกยายปาเด้อพี่น้องยายปาถนัดนะ นี่ นะปอกแล้วเปลือกยายปาก็ไม่ใช่ทิ้งนะยายปาเอาไปทำปุ๋ยต้นไม้ค่ะเนาะยายปาก็มีถังใสของยายปาข้างบนนะเนาะ ถังสีน้อยนะคะ เพื่อใสเนาะ ทำเสร็จแล้วก็ต้องล้างนะ อยู่ในดินก็จริงอะเนาะล้างหน่อยนะล้างให้สะอาดเนาะเดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะว่าเป็นยังไงเนาะ ยายปาก็ไม่เคยหรอกจ้ะ ครั้งแรกครั้งแรก ใครไม่เคยกินนะมากินครั้งแรกก็ยายปาแล้วจะรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงกันเนาะ เขาบอกกินละอร่อยมันหัวมันเกลียวนะ ยายปาก็จะกินวันนี้แหละนะว่าอร่อยแท้ไม่แท้เนาะเขาบอกเป็นสมุนไพรด้วยนะคะเป็นสมุนไพรไทยเราเนาะบัวหิมะนะไม่รู้ว่าไทยหรืออะไรก็ไม่รู้เนาะไม่รู้เขามาจากประเทศอะไรยายปาก็ไม่รู้แล้วนะ ขยะ กองขยะ ล้างหัวนี้หน่อยนึงเนาะ ยังไม่กินก็ต้องล้างไว้นะคะ นี่ ปอกแล้วเนาะ เสือเปียกเลย มาเราก็มาเชาะกันพี่น้อง เชาะ เขาบอกเชาะให้กินเหมือนมันแก้วเลยเนาะยายปาก็ไม่รู้นะยายปาก็เชาะแล้วจ้ะ บอกเขากินเหมือนมันแก้วนะ มีดก็คมคมเด้อจ้ะ เห็นเป็นมีดบ้านผู้หญิงนี่เฮ้อคมเด้อพี่น้อง เชาะออกมาแล้วก็เป็นสีแบบนี้แหละจ้าเนาะนะคะ เนี่ยบัวหิมะนะคะพี่น้องสีก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปลองชิมดูเนาะว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ ก็หัวนึงก็ได้เยอะเด้อพี่น้องเนาะนะคะไม่รู้ว่ากินเป็นรสชาติแบบไหนนะมาเราลองมาชิมดูกันเนาะพี่น้อง เรามาชิมบัวหิมะกันพี่น้องยายพาหัวขาวโพลนเลยนี่ไม่ได้ยอมเด้อพี่น้องเพราะว่า เห็บเนาะมันกัดยายปาเลยยายปายังบ่หายดีนะมาชิมคำแรกนะเขาบอกว่าเหมือนมันแก้วแต่จะรสชาติจะแตกต่างกันนิดนึงเนาะเราลองมาชิมกัน เหมือนมันแก้วกรอบ ออกรสหวานนิดปลาแรมปลาแรมปลาแรมอร่อยอร่อยอร่อย <laughs> อร่อยอร่อยฟังเสียงเดี๋ยวพี่น้อง มามามาพี่น้องแซ่บอยู่เด้ ยายปาว่าอร่อยกว่ามันแก้วนะมันแก้วจะ ไม่รู้นะยายปาซื้อกินนะ มันจืดเด้มันแก้วอะ แต่เนี่ยเขามีรสหวาน รสหวานนิดๆนะ มา กินแล้วติดใจ หัวมันได้หลายฮะเนาะ อย่าตกใจครัวยายปลาด้วยพี่น้องดู <laughs> ยังมือแรกจ้ะ แซ่บพี่น้อง ไม่อร่อยพี่น้อง น้ำเยอะ ก็เรียกแก้กระหายน้ำได้ดีเนาะยายปลาว่านะ แต่แกนอ่ะ อันนี้ข้างในมันนะ จืดๆอ่ะ ยายปลาก็เลือกไปเป็นหรอก ว่าเขาเลือกยังไงนะ ยายปาก็ว่าเลือกหัว ที่มันดูดีที่สุดอะเนาะแล้วไข่อ่อนๆอะไรเงี้ยนะ หรือเขาต้องเลือกหัวแก่ๆก็ไม่รู้ กินไปจมไปเนาะ อยากเล่าให้ฟังว่า กินครั้งแรกรสชาติเป็นไงเนาะเหมือนมันแก้ว น้ำเยอะถ้าหลงในป่านี่ หิวน้ำก็หายน้ำนี่ตัวนี้ใช้ได้เลย แต่ป่ามีหรือเปล่า <laughs> แก้กระหายน้ำนะเนี่ยยายปาว่า ครั้งแรกอร่อย เว้นข้างใน สองชิ้น อร่อยอยู่จ้ะ บัวหิมะ เหลืออีกลูกนึงนะ อีกหัวนึงเนาะ จะไว้กินพรุ่งนี้นะ ยายปาคิดว่าเขาอิ่มน้ำหรือเปล่าเนาะ เขาถึงแตกนี่นะฮะ นะ ถึงแตกนะฮะ บัวหิมะ เนาะ แซ่บอยู่ อร่อยกว่ามันแก้ว นิดนึงนะเพราะว่ารสชาติจะออกหวาน หวานน้ำเยอะนะแก้กระหายน้ำได้ดีจ้ะคลิปนี้ยายปาก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ยายปาคนโขด้วยจ้า อย่าลืมนะช่องเล็กๆของยายปาด้วยด้วยจ้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ